สอง
ลิชาชูวุ้นนะคะ ขอให้นะคะวุ้นนะคะ
ค่ะ
มีชีวิตรักที่ประสบความสำเร็จนะคะซาบซ่าขอให้ sex life ชุ่มกระชวยมีลูก20 คนรักกันไปนานๆนะ we love you จ้ะโว้
เออ เอาคนต่อไป
คนอื่นอะใครใคร
อาเจนวนไปเลย
ค่ะก็วุ้นนะคะอย่างที่เรารู้กันว่าเป็นพ่อแม่วุ้นก็อาจจะกลุ้มใจนิดนึงเพราะหัวกระไดบ้านไม่เคยได้แห้งเลยแต่ละวันละวันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นฝั่งเป็นฝาเรียบร้อยแล้วนะคะก็ไม่ห่วงอะไรเลยค่ะเพราะรู้ว่าสามีของ
อ่ะเมื่อยค่ะ
แน่นอน
ขอจะวนค่ะเมื่อยค่ะ
พอแล้วค่ะ
สละโสดค่ะ แก้วใหญ่กว่าเพื่อนเลย
ฉันสงสารห้องข้างๆนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเพื่อนสละโสด
ลูกโป่งลูกโป่งใส่ลูกโป่งฉันด้วยนะลูกโป่งลูกโป่งก่อนลูกโป่งค่ะ
เฮ้ยเอามะนาว
ไม่
สละโสด
ไม่มีใคร คนต่อไปก็จะเป็นคนที่ถืออยู่นะคะหน้าตัวเองอลิชาวันที่เท่าไหร่คะ
11 ตุลาค่ะ
ตุลาค่ะ
แล้ว
แค่นี้นะคะ
ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย